วันนี้ดิฉันมาตอบคำถามสำหรับคุณผู้ชมท่านหนึ่งนะคะที่ถามมาว่ามีอาการเจ็บเนื้อเจ็บตัว ปวดไปหมดทั้งตัว แล้วก็ถ่ายได้ยาก เวลาถ่ายเนี่ยก็จะมีกากอาหารออกมาน้อยแต่จะมีลมออกมาเนี่ยเยอะ และปัจจุบันนี้ค่ะก็มีอาการพัฒนาไปคือมีอาการปวดที่สะโพกแล้วก็เจ็บร้าวลงขา แล้วก็ชาที่แขนด้วย โอ้โห อาการเยอะนะคะไม่ใช่น้อยอาการตรงนี้ค่ะเป็นอาการจากการที่ระบบขับถ่ายทำงานได้ไม่ดีหรือไม่สามารถขับถ่ายของเสียออกมาได้เพียงพอมันมีโอกาสที่จะติดขัดตกค้างอยู่ในร่างกาย ของเสียที่ตกค้างภายในร่างกายนี่แหละค่ะร่างกายเขาจะมีกระบวนการในการขับออก และตับของเราค่ะก็จะมีหน้าที่ในการดูแลเรื่องของสารเสียตกค้างภายในร่างกาย แต่เมื่อตับเขาทำงานหนักๆเข้าในขณะเดียวกันเรานอนดึกด้วยเนี่ยค่ะมันกลายเป็นว่าช่วงที่เขาจะฟื้นคืนเนี่ยเขาก็ฟื้นคืนไม่ได้เพราะเรานอนดึกหรือบางทีเรานอนไม่ค่อยหลับหรือการนอนหลับเนี่ยไม่มีประสิทธิภาพเนี่ยมันก็ทำให้ตับเนี่ยอ่อนระหยโรยแรงแล้วก็ไม่มีกำลังวังชาพอที่จะมาดูแลเรื่องของเส้นเอ็นซึ่งเขาดูแลอยู่แล้ว ดังนั้นค่ะคุณผู้ชมก็จะเกิดการปวดเมื่อยเจ็บทั้งตัว ปกติแล้วร่างกายค่ะเส้นใยต่างๆของกล้ามเนื้อเนี่ยค่ะเขาจะเรียงตัวกันตามธรรมชาติอยู่แล้วแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เขามีของเสียตกค้างอยู่ในกล้ามเนื้อร่างกายเขาก็จะบิดเบียดเพื่อที่จะเอาของเสียออกจากกล้ามเนื้อนั้นๆคุณจึงมีอาการรั้งตึงเจ็บที่กระเบนเหน็บด้านหลัง แล้วก็ชาลงขา ร้าวลงแขนได้ สิ่งที่จะต้องแก้ไขก็คือดูแลระบบการขับถ่ายค่ะแสดงว่ามีของเสียตกค้างในรูปของเถาดานหรือตกค้างแข็งอยู่ข้างในหรือว่าไม่ถ่ายมาเป็นเวลานาน ถ้าคุณถ่ายได้อาการต่างๆเหล่านี้จะเบาลง แต่คำว่าเบาลงไม่ได้แปลว่าอาจจะหายซะทีเดียวมันก็จะต้องมาดูต่อนะคะว่านอกเหนือจากระบบขับถ่ายแล้วคุณมีปัญหากรดไหลย้อนร่วมด้วยหรือเปล่าเพราะถ้ามีกรดไหลย้อนร่วมด้วยอาการที่เราขับถ่ายได้ในครั้งแรกมันอาจจะย้อนกลับมาอีกก็ได้เพราะเราไม่ได้แก้ที่ต้นเหตุคือกรดไหลย้อน อาการแบบนี้มีขึ้นเสมอๆนอกจากอาการปวดแบบนี้ก็ยังมีอาการที่เรียกว่านอนไม่หลับสะดุ้งตื่นกลางคืนพอตื่นมาแล้วก็หลับได้ไม่ค่อยดีที่เป็นแบบนี้เพราะว่ากรดไหลย้อนเข้าไปกระทบกับระบบประสาท บางคนบอกว่ากินยาคลายกังวลอยู่กินยาคลายเครียดอยู่เพราะว่าไปกินยาหาหมอแล้วนะคะ สาม สี่ ห้า ครั้ง มันก็ไม่หายกายแล้วก็ตรวจร่างกายแล้วก็ไม่ได้เจออะไรเลือดก็ปกติตับปกติไตปกติหมดทุกอย่างจึงได้รับการส่งตัวไปที่แผนกจิตเวช เพื่อที่จะไปบำบัดทางด้านจิตว่าคุณอาจจะเครียดวิตกกังวลเกินไป คือมันหาไม่เจอว่าเป็นอะไร แต่ในเชิงของธรรมชาติบำบัดและแพทย์แผนไทยค่ะ อาการแบบนี้มันเป็นอาการของลมค่ะ ต้องจัดการเรื่องของลม เรื่องของระบบย่อย เรื่องของระบบเลือด ให้มันไหลเวียนได้ดี เมื่อลมมันไม่เกาะกลุ่มไม่ติดขัด ลมไปถึงไหน เลือดเขาก็จะไปถึงนั่น คือเขาจะเป็นคู่กัน ไปคู่กันเลย เมื่อเลือดเขาสามารถไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย โดยที่ไม่ติดขัดเนี่ยค่ะ อาการต่างๆ ปวด เมื่อย รั้ง ตึง บวม อักเสบ จะค่อยๆดีขึ้นค่ะ นอกจากนั้นค่ะ คุณผู้ชมก็จะต้องดูแลเรื่องของอาหารการกินนะคะ ไม่กินอาหารผิดธาตุ เพราะว่าอาหารที่ผิดธาตุนี่แหละค่ะ จะเป็นตัวการที่ทำให้อาการของคุณเนี่ยไม่หายโดยง่าย เพราะฉะนั้นค่ะ อาหารย่อยยาก อาหารหมักดอง อาหารแปรรูป ชา กาแฟ ข้าวเหนียว ไม่ทานนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ แชร์เก็บไว้ดูวันหลังได้นะคะ แล้วก็รีโพสต์เพื่อที่จะให้เพื่อนๆของคุณได้สามารถได้ติดตามคลิปดีๆแบบนี้ แล้วถ้าหากต้องการที่จะปรึกษาหารือกัน ทักแชทมาค่ะ ดิฉันเซตเวลาไว้ให้ สิบห้า นาที โดยที่ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายใดๆ แล้วเราคุยกันเพื่อที่จะวางแผนว่าควรจะดูแลแบบไหนอย่างไร แล้วพบกันในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ